หลายปีมาแล้ว แจ็คได้สังเกตเห็น ชาวบ้านต้องใช้เวลา มาก ในแต่ละวันในการเข้าไปถากหญ้าอยู่ในแปลงมันสำปะหลัง ในแปลงข้าวโพด แดดร้อนๆ คนก็ถากหญ้ากันทั้งวัน เขารู้สึกว่า น่าจะมีทางออกที่ง่ายกว่านี้ จากนั้นเขาก็เอาชิ้นส่วนของ มอเตอร์ไซค์ เอาเศษเหล็กต่างๆมาเชื่อมประติดประต่อกัน เป็นรถไถขึ้นมา แล้วก็ใช้เครื่องยนต์ ขนาด 6.5 แรงม้าติด ใส่สายพานใส่อะไรเข้าไป กลายเป็นรถไถที่ สามารถ ไถกลบหญ้าในร่องมันสำปะหลัง หรือร่องพืชสวนอื่นๆได้อย่างสบาย
พอคนเห็นว่า รถไถนี้ใช้ได้งานได้ดี หลายคนก็อยากจะได้ เอาไปใช้ที่บ้านของตัวเอง แจ็คก็เลยทำให้คนหลายๆคนมีรถไถใช้ง่ายขึ้น
และก็คนที่ ไม่อยากจะซื้อ แต่ว่ามีความสนใจอยากจะทำไป ทำใช้เองหรือทำประกอบเป็นอาชีพ แจ็คก็ยัง สอนให้ฟรี ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาเรียนรู้การทำได้กับแจ็ค นี่คือชิ้นส่วนของมอเตอร์ไซค์ ที่ เอามาใช้ เป็นตัวหลักในการ ทำรถไถ อันนี้เป็นรถ มอเตอร์ไซค์เก่ารุ่นโนวาเทนาซึ่ง เป็นรุ่นที่ ทำง่ายสะดวก ได้เครื่องมอเตอร์ไซค์มาก็เอามาถอดออกทั้งหมดล้างทำความสะอาดใหม่ อันนี้คือข้อเหวี่ยงที่อยู่ในเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ อันนี้จะถูกเปลี่ยนใหม่ และแกนที่ยาวๆเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนแกนใหม่ที่แข็งกว่าเดิมทำงานได้ดีกว่าเดิม ขั้นตอนต่อมาก็คือการทำโครงของรถไถ อันนี้จะต้องใช้เหล็กที่หนาแข็งแรงมาก เพราะมันจะต้องทำงานอย่างหนักมาก ทุก ส่วนที่จะต้อง เชื่อมติดต่อกันเนี่ยจะต้องเชื่อมแบบหนาและแข็งแรงอย่างยิ่ง เพราะว่ารถไถจะต้อง ทำงานหนักบางครั้ง ก็จะชนหินชนกิ่งไม้รากไม้อะไรต่างๆ ความแข็งแรงทนทาน คือสิ่งที่ จำเป็นเป็นอย่างยิ่ง เมื่อทำโครงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็ มาเตรียมยกเครื่องยนต์ขึ้นติดกับโครง ในการติดกับโครงเนี่ย เราต้องการให้มัน สามารถที่จะถอดออกมาได้ เวลาเราแก้ไขซ่อมแซม จะได้ ถอดออกมา แก้ไขหรือเปลี่ยนได้ อะไรทุกส่วนชิ้นส่วนทั้งหมดคือ ชิ้นส่วนที่หาซื้อได้จากร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดเลย อันนี้ก็ทำให้สะดวกสบายในการซ่อมแซมดูแล นี่คือส่วนที่ยึดติดกับโครง เครื่องตัวนี้จะยึดติดกับโครง 4 จุด แล้วก็ มี น็อตขันไว้ แน่น น็อตตัวนี้คือส่วนที่สามารถเปิดคลายได้เพื่อที่จะถอด เครื่องยนต์ตัวนี้ออกมาได้ ซึ่งจะทำให้สะดวก ในการซ่อมแซม ต่อมาก็เอาหางมาติด ตัวนี้ไม่ใช่หาง ตัวนี้เป็นแค่ตัวที่ เอามาเป็นแบบเพื่อให้หางอยู่ในระดับที่ ง่ายที่สุดในการใช้งาน เหล็กที่จะใช้ทำเป็นหางเนี่ยจะต้องเป็นเหล็กหนาที่ แข็งแรงจริงๆ แล้วก็การเชื่อมก็ต้องเชื่อมแบบแน่นหนามาก
เพื่อให้เกิดความ สะดวกในการทำงาน เราก็จะพลิก ด้านล่างขึ้นมา ตรงนี้เราก็จะเป็นเชื่อมกระเดื่องคลัตช์เราจะ เป็นที่สำหรับติดคลัตช์ตรงนี้ให้โยกไปมาได้
เมื่อเชื่อมหางเสร็จแล้ว มันก็จะมี รูปร่างเป็นแบบนี้ ด้านซ้ายมือคือหาง ด้านขวามือคือส่วนที่จะเอาเครื่องยนต์มาตั้งที่นั่น อันนี้ก็ ต้องนำไปทาสีก่อน พ่นสีก่อน เพื่อให้มันทนทานมากขึ้นและดูดีมากขึ้นด้วย
เมื่อสีแห้งเสร็จแล้วต่อมาเราก็ใส่เพลา ล้อ เพลาล้อนี่คือเพลาที่เราทำขึ้นมาเอง แบบเหล็กดีแล้วก็กลึงเอง แล้วก็มีโมเล่ที่นี่ด้วย
อะไรทุกส่วนชิ้นส่วนทุกส่วนคือชิ้นส่วนของ รถมอเตอร์ไซค์ สามารถหาได้จากร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ ทุกที่เลย อันนี้คือความสะดวกสบาย ในการซ่อมแซม ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ขอให้มีร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ เขาช่วยได้เลย อันนี้คือ การที่เราใช้วัสดุอุปกรณ์ ที่หาได้ในพื้นที่และก็หาง่ายที่สุด ขั้นตอนต่อมาก็คือ การเอาล้อเข้ามาใส่เพื่อให้มัน วิ่งได้เหมือนรถไถทั่วๆไปจริงๆ อันนี้ก็ เป็นโครงเหล็กที่ตัดเองทำเองทั้งหมดเลย เป็น ส่วนที่ สามารถย้ายออกเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนขนาดล้อเปลี่ยนอะไรได้ตามที่เราต้องการ คันแรกๆที่เขาทำเนี่ยเขาเก็บเศษเหล็ก ทั่วๆไปมาทำแทบจะทั้งคันเลย อันนี้ที่ทำให้คนอื่น ใช้ในปัจจุบันก็จะเป็นเหล็กที่ดีหนาแล้วก็มีคุณภาพจริงๆ การเปลี่ยนการแก้ไขอะไรต่างๆ ก็จะสะดวกและง่ายมากด้วย นี่คือโครงสร้างหลักได้เสร็จแล้ว ต่อมาก็เหลือแค่เอาเครื่องยนต์ขนาด 6.5 แรงม้าติดด้านหน้า แล้วก็สามารถใช้ได้เลย นี่คือเครื่องยนต์ 6.5 แรงม้า ซึ่งมีทั้งเครื่องจากจีนราคาจะถูกลง แต่อันนี้เป็นเครื่อง Honda ราคาก็จะแพงขึ้นนิดหนึ่ง ก็แล้วแต่ว่า เราอยากได้เครื่องแบบไหน ต่อมาก็เอาสายพานเชื่อมระหว่างเครื่อง กับ คันรถไถกับ ตัวเนี้ยก็สามารถที่จะ ไถนาหรือเดินทางได้ ส่วนที่จะเอามาประกอบเป็นไถก็มีไถธรรมดา ไถแหวก และก็มีคราดด้วย รถไถคันนี้มีเกียร์อยู่ ถึง 5 เกียร์ เกียร์ที่ 1 คือเกียร์ช้าๆ เกียร์ที่2 เกียร์กำลังไถพอดี ส่วนเกียร์ 4 กับเกียร์ 5 เนี่ย เร็วมาก เหมาะสำหรับคนที่กำลังดีมากๆเลย น้ำหนักของรถอยู่ที่ 85 กิโลกรัม ความกว้าง ความยาวของ ฐานล้อ 52 เซนติเมตร ความสูงของตัวรถ 80 เซน ความยาวตัวรถ 170 เซนติเมตร อันนี้ก็ทำให้สะดวกในการใช้งานในการเคลื่อนย้าย ไปในที่ต่างๆ ซึ่งมัน ถือว่าสะดวกสบายมาก โดยเฉพาะเวลาเราทำสวนเนี่ย อันนี้จะช่วยในการ พรวนดิน ยกแปลงทำแปลง ถ้าเราทำแปลงเองอาจจะใช้เวลาครึ่งวัน ก็ได้ แต่รถไถตัวเนี้ยทำให้เราทำแปลงเสร็จภายในแค่ 2 นาทีเท่านั้นเอง อันเนี้ย ก็เลยเป็น เทคโนโลยีที่เหมาะสมที่เราต้องช่วยกันคิดค้น พัฒนาเพื่อให้มันง่ายขึ้น และก็ถูกด้วย และที่สำคัญคือใช้ของที่มีในพื้นที่ เกษตรกรจะอยู่ได้จะต้องลงทุนให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ และ การช่วยกันคิดค้นสร้างสรรค์เทคโนโลยีที่เหมาะสมคือทางรอดของพวกเรา ลดการใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ ใช้ของเล็กๆที่เราทำได้เอง แก้ไขเอง เปลี่ยนแปลงเองได้ โดยไม่ต้อง อาศัยจากข้างนอกมากนัก จะทำให้เราอยู่ได้อย่างสบาย ทั้งหมดนี้ก็หวังว่าคนที่มีพื้นฐานทางเป็นช่างเชื่อมช่าง เครื่องยนต์บ้าง น่าจะ ได้ไอเดียที่จะเอาไปพัฒนาต่อยอดหรือทำต่อได้ คนที่สนใจจริงๆ อยากมาเรียนกับแจ็คก็มาเรียนได้ตลอดเวลา แต่คนที่ไม่ ถนัดในการทำ เอง ก็สามารถติดต่อกับแจ็คได้โดยตรงตามหมายเลขข้างล่างนี้ แจ็คยินดีที่จะ ช่วยเหลือ ให้กับทุกคนได้มีทางเลือก อยากทำเองก็มาเรียน ไม่อยากทำเองก็ติดต่อคุยกันเองได้เลย